สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน แล้ววันนี้เราก็จะเดินทางไปที่สปป.ลาวครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ สถานีรถไฟจังหวัดหนองคายครับ เดี๋ยวเราจะ หารถไปที่ ด่าน ข้ามแดนกัน เดี๋ยวเราไปด่านกันครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณ ด่านข้ามแดนจังหวัดหนองคายครับหลังนี้เราจะ ข้ามไปเวียงจันทร์ ครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้ง ที่ ฝั่งเวียงจันทร์ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ นครหลวงเวียงจันทร์บริเวณด่านข้ามแดนตอนนี้เราจะมาแลกเงินครับ เรทเท่าไหร่ บาทต่อกี่4 6 5เอา 2,000 บาท ครับ ตอนนี้เรทอยู่ที่ 465 ครับ เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ครับ เราอยู่ที่ร้านแลกเงินธนาคาร พัฒนาลาว ขอบใจ ครับโอเคครับเราก็ได้มาแล้ว ก็เป็นอยู่ที่ 930,000 กีบครับ เดี๋ยวโอเคเราจะไป ขึ้นรถ เดินทางไปที่ ในตัวนครหลวงเวียงจันทร์ ที่ตลาดเช้าแล้วก็เดินทางต่อไปที่ ที่พักครับ ครับหลังจากที่เราลงรถ ที่มาจากด่าน ข้ามแดน เราก็ ลงรถที่ตลาดเช้า แล้วก็มาถึงที่บริเวณ ในตัวเมืองเวียงจันทน์ครับ ตอนนี้เราก็จะ มา แลกเงินที่ร้าน แลกเงินในตัวเมืองกันว่าเรทจะ เท่ากันกับที่ด่านตม.หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปดูครับ ว่าเรทที่ในตัว เมืองนี้จะราคา เท่าไหร่ ขอถามแน่ไอ้ บาทกีบเท่าไหร่ตอน
นะ บาทกีบเท่าไหร่ด้วยหรอพวก แลก50,000 บาท
เอา 2,000 บาท ครับตอนนี้ วันที่ 19 กรกฎาคมก็เรทอยู่ที่นะครับ 477 ครับ ก็แลกไป 2,000 บาท เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ได้เท่าไหร่ ร้านนี้มีชื่อบ่
อินเตอร์
ครับ ตอนนี้เรามา แลกกันอยู่ที่ร้าน อินเตอร์ ครับ บริเวณนี้ก็ อยู่ตรงข้ามกับ ธนาคาร การค้าต่างประเทศ ครับ ก็ได้มาแล้ว เรทอยู่ที่ 477 แลก 2,000 บาทก็ได้เงินกีบมาที่ 954,000 กีบครับ โอเคครับ นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศ ริมแคมโขง ที่สปป.ลาวเวียงจันทน์ครับ